เดี๋ยวนะ
นมัสการค่ะ
นมัสการครับพ่อเณรครับ
ครับเจริญพรครับ
โอ้เสียงหยังคือวือๆเห็นเนาะทางนั้นบัดนี้คือสิ ได้ยินเสียงมาเนาะพ่อเณรเพิ่นแฮงเสียงคอยอยู่ ครับ
มันกำลังไปเขา
เอา อ่ามื้อนี้มาติดตามต่อแนวทางครับผม
ครับ
ฮู้บ่ว่าตัวเลขเข้า ตัวเลขพ่อเณรน้อยถูกเด้งวดว่างหันน่ะ
ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างพร้อม โอ้ยคักอีหลีเนาะพี่แหม่ม
อืมค่ะ
อ่า
เขานี่เขานี่เอา ดี เอ็น เอ มาช่วยให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแหน่ค่ะ
ครับผมปูน่าจะเป็นปูพุ่มเนาะ
แม่นครับ
เอาเงินมานำเฮ็ดบุญกับเอามาว่าเอาใส่ซองมา
ค่ะ
ว่ามาเฮ็ดบุญกฐิน อ่าจักบาทก่อนนะ พ่อเน้นจักบาทก่อน
เจ็ดพันหกร้อยสามสิบครับ
เจ็ดพันหกร้อยสามสิบ
อื
เจ็ดพันหกร้อยสามสิบบาท
ม อืมเขาบนเขาล่างตัวนี้
พระบนก็ล่างครับผม
ค่ะ
บ่พอดิก่อนหวยออกปูมาอีกมามามาย้ำว่า อันตัวเลขนะ ให้หมดแล้วเด้อว่าซั่น
ค่ะ
ให้หมดแล้วก็มาอีหลีทั้งบนทั้งล่างหมดอยู่ในหันอีหลี
อืม
คักแน่จังๆนะครับสองงวดติดเดี๋ยวเด้
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนให้หนึ่งแปดห้าปูมาให้ไว้
ค่ะ
ออกหนึ่งห้าล่าง
ค่ะ
รอบนี้มาทั้งบนทั้งล่างครับศูนย์หกแล้วก็ เจ็ดศูนย์
ค่ะอืม
ครับมานี่ งวดนี้ปูมาอีกไปเนาะพ่อเน้น
มาแล้วครับ
มาแล้ว
แม่นครับ
น่ะเห็นบอ มือนี้มานำทรงบุญก็สิได้บุญฝาก เอฟ ซี นำละบาทนี่ เพิ่นมาว่าจังไดแน่ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็เอาของดีมาให้ครับ
เอาของดีมาให้
แม่นครับ
ของดีแม่นหยังเนาะของดีบาทนี้ ของของดีนี่จังไดครับ
มันเป็นแผ่นแผ่นแปดเหลี่ยมครับ
แผ่นแผ่นแปดเหลี่ยม แผ่นแปดเหลี่ยมมันหยังเนาะย่านแปดผิดบ่เนาะเห็นว่ามันแผ่นแผ่นแปดเหลี่ยม
แม่นครับ
แผ่นใหญ่บ่ครับ
ก็ บ่ค่อยปานใดครับ ส่ำฝ่ามือครับ
ประมาณฝ่ามือ
แม่นครับ
แผ่นประมาณฝ่ามือ เป็นแปดเหลี่ยม
แม่นครับ
อืม เป็น เอาเรา คิดบ่ออกเป็นแปดเหลี่ยม
อ๋อมัน
ก็ อยู่ในหั้นก็เขียน เครื่องหมายบวกครับ
อ๋อคือเว้าคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อแผ่นแปดเหลี่ยมมีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวก อยู่ในแผ่นแปดเหลี่ยม อ่าเครื่องหมายบวกมันมาครับ
แม่นครับ
อืม เป็นเครื่องหมายบวกมีแผ่นแปดเหลี่ยม
หัวงองอครับ
หัวงองอ
แม่นครับ
หัวหยังครับงองอ หัวงองอหัวเครื่อง
แม่นครับ
หัวหัวเครื่องหมายบวกงองอ
แม่นครับ
แผ่นแปดเหลี่ยมเครื่องหมายบวกหัวงองออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองวาดจักหน่อยก่อนเด้อบาทนี้เด้อแปดแผ่นแผ่นแปดเหลี่ยมซัมฟามือว่าติ
แปดเหลี่ยมลักษณะแล้วก็สิคล้ายๆอ่ากระจกแปดเหลี่ยม
กระจกแปดเหลี่ยม
ค่ะ ประมาณนั้นเนาะ
อ๋อคือคนจีนเขาใส่นี่บ่
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ
อ๋อ
คือคนจีนเพิ่นใส่กระจกแปดเหลี่ยม
ค่ะ
กระจกแปดเหลี่ยม
ค่ะ
แวบๆมันแม่นบ่อันแวบๆมันบ่
ค่ะ
เป็นแปดเหลี่ยมโอ้อยู่
แปดเหลี่ยมแวบ
อยู่บ้านผมมีติดไว้อันนึง
ค่ะ
แต่
หูใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าหูใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
ใช่อันแปดเหลี่ยม
แต่ว่าอยู่บ้านตรงกลางสิเป็นไอ้ราหูเป็นราหู
อืม อืมค่ะค่ะ
เป็นแปดเหลี่ยมมีราหูอยู่กลางแต่ว่านี่เป็นเครื่องหมายบวกบ่ครับ
แม่นครับ
เครื่องหมายบวกปลายงอๆโอ้ยบ่แม่นไอ้นั่นบ่น้อบาดนี้ซุ่มที่อ่าทางคุ้นๆบ่คุ้นๆบ่เป็นเครื่องหมายสวัสดิกะบ่เนาะเป็นจังซี่บ่ครับแม่นบ่เป็นเครื่องหมายบวกจังซี่ไปงอๆจังซี่บ่
แม่นครับ
อ๋อเขาน่าจะเอิ้นว่าเครื่องหมายสวัสดิกะถ้าจำบ่ผิดเด้อ
ค่ะ
อันนี้คือเบิ่งหนังจีนหลาย
<laughs> ไอ้นิดหน่อยแล้วหูจักบ่ล่ะเด็กไอ้นิดหน่อยแล้วเกิดรุ่น
นี่เคยเห็นจากเทือบ่ที่เป็นจังซี่เคยเห็นจากเทือบ่
ค่ะ
บ่เคยครับ
บ่เคยเห็นเลยแต่ว่าปู่เอามาให้
แม่นครับ
แต่ว่าแปลกดิผสมกันมาแม่นบ่ครับอยู่อันอันเครื่องหมายบวกนี่ติดมานำกับแปดเหลี่ยมแม่นบ่
ค่ะ
แม่นครับ
โอ้เอาแล้วเฮาสิแปลเป็นจังไดบัดนี้หมดแปลเป็นจังไดบัดนี้ของดี
อยู่ในหั้นก็สิมีเลขอยู่ปลายมันก็ ก็มีครับ
เอามีเลขมาพร้อม
แม่นครับ
โอ้เป็นโอ้เป็นสิเอิ้นว่าอีหยังสิว่ายันต์ก็บ่แม่นแต่ว่าเป็นแผ่นแปดเหลี่ยมมีเครื่องหมายสวัสดิกะอยู่ทางในมีเลขอยู่ปลายเป็นจังซี่บ่ครับแบบนี้แม่นบ่
แม่นครับ
เลขตัวใดแน่เนาะบาดนี้เนาะมีจักตัวครับตัวเลขเพิ่นเขียนไว้จั่งใด
มีเลขเจ็ด เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขศูนย์ครับ
เลขเจ็ดเลขห้าเลขหกเลขศูนย์
หึ
เลขเจ็ดเลขห้าเลขหกเลขศูนย์
หกหรือว่าเก้า
หกหกเลขหกเลขศูนย์อ่าเดี๋ยวเด้อมันเขียนเรียงกันอยู่บ่ครับโอ้ยนึกภาพบ่ออกเนาะเดี๋ยวเด้อจังซี่บ่ครับเขียนเรียงกันอยู่ตรงปลายตรงทั้งเทิงนี่บ่หรือจังได
ตรงเทิงครับ
ตรงปลายเขียนอยู่บ้านเสียมันเขียนต่อกันเลยบ่ครับตัวเลข
แม่นครับ
หรือว่าเขียนอยู่แต่ปลายซื่อๆ
เขียนอยู่ปลายครับ
เขียนอยู่ปลายตัวบวกบวกงอๆนี่บ่ครับ
แม่นครับ
อืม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  โอ้สิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้มีเลขให้สี่ตัว จับเอาบ่คือจั่งใด <laughs>
จับเอาเท่านั้นแล้ว หือหือ
โอ้ยตายละ
ไอ้นิดหน่อยว่าจังไดค่ะไอ้นิดหน่อยสิจับคู่ให้บ่หรือจังไดตัวเลขมีอยู่สี่ตัว
จับเอาเลยครับ
อืมให้จับเอาแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
อืมเอาสี่ตัว
แต่ว่าเป็นความฝันที่แปลกประหลาดมากอยู่ดิกับหัวก็เคยหัวก็เคยไอ้ได้ยินนี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้กระจกอ่าไอ้ตัวแปดเหลี่ยมนี่ส่วนมากเขาสิทั้งเจ๊กทั้งจีนเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าถ้าผมเข้าใจว่าผิดดิ
ค่ะ
สีทั้งเจ๊กทั้งจีนบ่ที่เป็นแปดเหลี่ยม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนังจีนหนังผีก็เห็นแต่เอากระจกแปดเหลี่ยมแล้วมาใส่กัน
ค่ะ
นั่นแหละ
หรือว่าปู่ภูมิเพิ่นสิเป็นเจ๊กบ่
เป็นอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้บ่
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิมาอยู่ไกลแท้
เจ๊โคกเท่านั้นแล้วสั่น <laughs>
เจ๊กโ แล้วก็บ่แม่นเฉพาะกระจกอ่าไอ้ไอ้รูปแปดเอาเขาสิเอิ้นว่าไหนกระจกแปดเหลี่ยมบ่
ค่ะ กระจกแปดเหลี่ยมค่ะ
เอาเอิ้นว่ากระจกแปดเหลี่ยมแล้วกันครับผมบ่ว่าจะเป็นกระจกแปดเหลี่ยมบ่ว่าสิเป็นเครื่องไม้บวกปลายงอๆมีแต่เห็นอยู่ทั้งเจ๊กทั้งจีนดิ
ค่ะ
นะครับอันนี้เคยเห็นอืมแต่ว่าเขียนตัวเลขไว้นำแต่โดยปกติบ่เคยเห็นทั้งใดที่เพิ่นสิเอามาใส่กันแต่ว่าอันนี้ใส่มานำกันแล้วก็มีตัวเลขเขียนอยู่ตรงปลายอืมอันนี้ให้ให้จับเอาโลดมันบ่ครับให้บ่ต้องบ่บ่ได้จับคู่ให้มันบ่
แม่นครับ แม่นครับ
เอาก็ก็คือว่าเนาะเพิ่นบ่ฮู้จักเลขจักเบอร์แต่ขนาดเลขยอดผ้าป่าบอกมาถูกคือบ่ถูกบ่ฮู้จัก <laughs> บ่ฮู้จักแน่นี่เอาจังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งตัวบาดนี้มีเลขเจ็ดเลขห้าเลขหกแล้วก็เลขศูนย์แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อยู่เทิงสี่ปลายของเครื่องหมายบวก
แม่นครับ
แล้วก็อยู่ในอ่ากระจกแปดทิศที่เป็นแผ่นๆ
ครับ
อืมเอาเอาจังซี่เลยตามความชอบของอ่า เอฟ ซี เนาะครับเนาะหรือว่าพี่แบมมีที่เด็ดสิจับให้บ่
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่น
วิ่นเอาโลด
ทำวินเอารถค่ะ
วิ่นเอาโลดเนาะ
ค่ะ
เอาจังไดก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาแล้วกันครับผมเพราะว่าถ้าในส่วนของอ่าอ่าเน้นหน่อยเพิ่นบ่ฮู้จักตัวเลขฮู้จักเบอร์ทุกครั้งที่มาก็เล่าแต่ความฝันถ้าสิถามว่าเลขเป็นบนเป็นล่างเป็นอิหยังจังใดบ่ฮู้จักนะครับเพราะนั้นก็ให้ไปจับโลดคือจังว่าหั่นล่ะยอดอ่ายอดเงินมามาปูมาเฮ็ดบุญกฐิน
ค่ะ
เจ็ดพันหกร้อยสามสิบ
ค่ะ
ก็มาจังสั่นนะครับเนาะ
ค่ะ
เอาบัดนี้ก็ สมควรแก่เวลาไปก็สิได้รบกวนอ่าเน้นซ้ำนี่ตัว
ค่ะ
เดี๋ยวจังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่อ่ามาเล่าความฝันสู่ เอฟ ซี ฟัง
ครับ
จังใดก็ขอให้ความฝันของพ่อเณรน้อยเนี่ย ปังปังนะ
แตกบนแตกล่างอีกวันเถอะเนาะ
แตกบนแตกล่างอีก
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมดิมันหันออกหยังศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์
ค่ะ
อยู่ในนี่มีสุดโต
ค่ะ
ก็สิมาดูแต่
<laughs> เอา งวดนี้บ่แน่อาจจะแตกบนแตกล่างเพื่อหือมาฮอดสามโต
อืม
ก็เป็นไปได้
เออเจ็ดห้าหกศูนย์เนาะกับทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้และ
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะจังไดก็ให้ใส่สติพิจารณาดีๆนะครับคนนี้หน่อยเพื่อนแค่เล่าความฝันสู่กันฟังนะครับผมขอบคุณมาหน่อยหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
อืม